คำสอนที่ทรงสั่งสอนบ่อยมากพระโคดมผู้เจริญทรงนำสาวกทั้งหลายไปอย่างไรอันหนึ่งอนุสาสนีของพระโคดมผู้เจริญย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างไรอคิเวสนะเราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้อนหนึ่งอนุสาสนีของเรา ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายรูปไม่เที e ort, ่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงภิกษุททั้งหลายรูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้อักขิเวสณนะเราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้อันหนึ่งอนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ดังนี้